เก๋งอีโคคาร์เล็กกระทัดรัดคุ้มจัดประหยัดจริงกับเจ้า Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปีใหม่ๆ สภาพสวยๆ มาจากคลิปนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปเลยครับ กราบสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมปืนสตาร์คาร์รถมือสองปทุมธานี ราคาดีฟรีดาวน์อีกแล้วนะครับ คราวที่แล้วผมพาไปดู Nissan Note กันแล้วนะครับ คลิปอยู่ไหนเดี๋ยวจะขึ้นภาพปกให้ดูนะครับ Nissan Note หน้าตาเป็นไง แต่วันนี้พามาดูอีกคันหนึ่งนะครับ จากค่ายนิสสันเหมือนกัน เป็นเก๋งอีโคคาร์เหมือนกันนะครับ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้มาในราคาค่าตัว สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอ้โห เป็นราคาค่าตัวที่ถูกมากๆนะครับ แถมมาจากคลิปนี้แคปไปนะครับ จะได้ในส่วนของโปรฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีประกันภัยรถยนต์ แล้วก็ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวภายในเครื่องยนต์นะครับ พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ตัวนี้เปลี่ยนให้หมดเลย แล้วก็เจ้าคันนี้มีข้อแตกต่างหรือว่าหน้าตาอะไรต่างๆ เป็นไงบ้าง พามาดูกันหน่อยนะครับ โฉมหน้าอย่างนี้นะครับ Nissan March เป็นโฉม minor change แล้วนะครับ นี่เป็นตัว V อย่างนี้นะครับ หน้าตามาค่อนข้างสภาพดีเลยนะครับ นี่ไฟหน้านะครับ โตๆใสๆนะครับโฉมหน้าตาดีไซน์ มันจะไม่ได้ดูสปอร์ตนะครับ แต่มันจะดูออกไปทางน่ารักซะมากกว่านะครับ ดูเรียบๆไป แต่ก็จะให้ในส่วนของไฟ Daytime Running Light มาด้วยนะครับ นี่โฉมใหม่ให้มาแล้วนะครับ มาหน้าตามาค่อนข้างโอเคเลยนะครับ กับเจ้า Nissan March เป็นรถที่ค่อนข้างดูตะมุตะมิดี ค่อนข้างเล็กกระทัดรัดใช้งานง่าย เดี๋ยวในส่วนของเครื่องยนต์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยโอเคครับ ในส่วนเครื่องยนต์นะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สามสูบ สิบสอง วาล์วนะครับ แรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับ พื้นฐานเครื่องยนต์หน้าตาเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ เป็นบล็อกเดียวกับที่ใช้ในเจ้าตัว Nissan Almera Nissan March นะครับ แล้วก็ Nissan Note ตรงนี้นะครับ ก็คือเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ พวกเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างสภาพมาดีมากนะครับ ตรงนี้ครับก็มีในส่วนของรับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ถ้าซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูกันหน่อยนะครับว่ามันไม่มีมาจริงสภาพมาโอเคนะครับ รูกลมๆคันหน้าครับผมไม่มีชนไม่มีบูดเบี้ยวมาค่อนข้างโอเคนะครับผมอ่ะซีลนะครับซอกในเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นกันชัดๆนะครับ ไม่มีหายแล้วก็นี่นะครับ ตรงนี้นะครับซีลเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆแผ่นเพจเลขเครื่องอยู่กันครบๆนะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับคือ ถึงแม้จะไม่มีชนมาเราก็จะให้ในส่วนของการรับประกันนะครับ เครื่องเกียร์กล่องนะครับหนึ่งปี หนึ่งหมื่นโลนะครับ หรือว่าการรับประกันดีกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการไปด้วย ก็คือไม่ต้องห่วงนะครับ มีในส่วนของการรับประกันว่าไม่มีชน รับประกันเครื่องอะไรต่างๆนี้มีให้ไปอุ่นใจแน่นอนนะครับ ออกรถกับเราไปนะครับค่อนข้างคุ้มค่าเลย แล้วก็มาในส่วนของตรงนี้นะครับ รอยน็อตนะครับนี่คือไม่มีขยับเลยครับอาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับพอดีรถจอดอยู่ด้านหน้าแต่เม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบๆนะครับฝานะครับมาให้ค่อนข้างสวยนะครับ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์มอกก็ยังมีมานะครับนี่นี่ครับดูได้เลยสภาพดีมากนะครับนี่ครับแล้วก็รอยน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับ อยู่ข้างเม็ดอาร์คเลย ตรงนี้นะครับมาให้สภาพนี้ผมบอกเลยว่าออกไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ แล้วก็มา ดูในส่วนของด้านข้างเลย นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดสอง อี เป็นตัวเริ่มในตัวเกียร์ออโต้นะครับก็มาเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่สภาพนะครับก็เป็นล้อกระทะนะครับที่มีฝาครอบหน้าตาก็จะดูเรียบๆฝาครอบอาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับตามสไตล์รถมือสองนะครับแต่สภาพรอบคันเนี่ยสวยแน่นอนมาแล้วก็คันนี้มีไฟเลี้ยวข้างตัวรถมานะครับผมนี่มีมาให้แล้วแล้วมาพร้อมกระจกมองข้างนะครับนี่สีดำนะครับเข้าตัวรถไปเลยแล้วก็มาเปิดให้ดูภายในไปหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ภายในนะครับมาแบบธีมสีดำทั้งคันนะครับมีหลังคาเป็นสีเบจมาพร้อมกับเบาะผ้านะครับนุ่มนั่งสบายนะครับผมอ่าและที่เห็นอย่างนี้คือกระจกมองข้างในปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผมถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มในเกียร์ออโต้ก็ตามนะครับสภาพอย่างนี้มาให้ก็ค่อนข้างครบนะครับออปชั่นนะครับตรงนี้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับออโต้นะครับฝั่งคนขับด้วยแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์ออปชั่นภายในเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับโอเคครับในส่วนของภายในอะไรต่างๆอย่างที่บอกไปสภาพมาค่อนข้างดีนี่แล้วก็คันนี้นะครับกุญแจนะครับมาแบบสองดอกนะครับก็คือกุญแจนะครับรีโมทหนึ่งอันนะครับปลดล็อกล็อกรถตรงนี้ได้เลยแล้วก็มีกุญแจสำรองมาให้อีกหนึ่งอันนะครับผมอ่าแล้วก็มาเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ นี่นะครับอ่าสตาร์ทค่อนข้างง่ายนะครับไม่มีกระตุกไม่มีกระชากหรืออะไรเลยแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์ครับจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เนี่ยตกปีแล้วไม่ถึงหมื่นเลยนะครับไมล์ประมาณนี้ค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็สภาพค่อนข้างสวยด้วยแล้วก็มีอะไรอีกพามาดูเลยในส่วนของนี่นะครับมาอย่างแรกเลยนะครับในส่วนของเครื่องเสียงนะครับเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับนี่ที่สามารถต่อเนี่ยครับในส่วนของนี่ครับ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็ค่อนข้างสะดวกสบายดีมีให้ค่อนข้างครบนะครับเป็นวิทยุอย่างนี้นะฮะแล้วก็นี่นะครับในส่วนของถัดมานะครับระบบปรับอากาศนะครับเป็นแบบปรับแมนนวลนะครับผมอ่านี่นี่นะครับก็เปิดมาปุ๊บก็ค่อนข้างโอเคนะครับนี่เปิดแอร์ปุ๊บเนี่ยเย็นปั๊บเลยนะครับปรับค่อนข้างง่ายนะครับปรับถนัดมือนะครับความเย็นแรงต่างตรงนี้ก็คือปรับได้ค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็นี่นะครับช่องแอร์มาให้ทั้งหมดสี่ช่องนะครับด้านหน้าด้านหลังจะยังไม่มีนะครับผม วางให้มาแบบโตๆอย่างนี้นะครับแอร์ทั่วถึงกันแน่นอนแล้วก็มาลงมาในส่วนของเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที Xtronic นะครับผมเป็นแบบแถวตรงเป็น ซี วี ที เนี่ยจะช่วยในเรื่องของประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าเขาเป็นระบบสายพานนะครับผมก็คือ Xtronic อะครับมันเป็นของนิสสันเขาเลยนะครับคิดค้นมาเองนะครับตรงสายพานเขาเนี่ยจะวางองศาไม่เหมือนชาวบ้านเขาทำให้มันขับได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับโหมดสปอร์ตนะครับเดี๋ยวจะมีขึ้นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็เจ้าคันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูกันหน่อยนะครับว่าคันนี้ทำไมสภาพสวยเพราะว่าคันนี้ลำดับเจ้าของแค่หนึ่งเท่านั้นเป็นรถมือเดียวนะครับไม่ได้ผ่านเจ้าของมาเยอะสภาพก็เลยสวยอย่างนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของสภาพรอบคันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพเม็ดอาร์ครอบคันเป็นยังไงครับก็พาดูเลย นี่ครับ สภาพมานี่คือสวยมากนะครับ ดีเลยนะครับ นี่ดูได้เลย นี่ครับดูได้นะครับ สภาพมาก็คือเม็ดอาร์คอยู่กันครบๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปให้ดูด้วยนะครับ โอเคมาอีกตรงนี้นะครับ ด้านข้างสภาพก็เรียงมากันค่อนข้างสวยนะครับ นี่ดูได้เลยว่าสภาพเม็ดอาร์คไม่มีหายนะครับ แล้วก็ซอกในเดิมๆนะครับ สลักเลขยังอยู่ครบนะครับ รอยน็อตไม่มีการไขไม่มีการแตะต้องเลยนะครับ ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ด้านหลังนะครับสำหรับเจ้า Nissan March เนี่ยสภาพด้านหลังจะเป็นไงเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่ สภาพด้านหลังมาค่อนข้างดีเลยนะครับร่องรอยของเบาะนี่คือไม่มีฉีกขาดจะมีรอยยับบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ สภาพมาค่อนข้างดีๆเดิมๆแล้วก็เม็ดอาร์คนี่ นะครับ มาให้ค่อนข้างสวยนะครับเรียงตัวค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็มาเดี๋ยวแกะด้านข้างให้ดูด้วยนะครับ มา โอเคนี่ด้านข้างครับโอ้โหซีลยางตรงนี้แน่นครับตัดหนึ่งนะฮะนี่มา นี่นะครับ เรียงตัวกันสวยงามนะครับ ผมไม่ได้หายไปเลยนะครับ อยู่กันครบๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งให้ดูด้วยนะครับ ว่ากับเจ้า Nissan March เนี่ยเราไม่เปิดคลิปเปรียบเทียบกันก็ได้นะครับ ผมรีวิว Nissan Note ไปแล้วว่านั่งเป็นยังไง เจ้าคันนี้จะนั่งอีกแบบหนึ่งเลยครับเนี่ยไม่เชื่อดูได้ก็คือ ด้วยความที่เป็นเก๋งเล็กกระทัดรัดนะครับ ไม่ได้เป็นเก๋งแบบอีโคคาร์คันใหญ่ๆห้าประตูบางคันนะครับ ที่แบบ มันลื่นอย่างวะ โอเค ด้วยความที่เป็นเก๋งอีโคคาร์เล็กกระทัดรัดนะครับ ก็จะมีความแคบในระดับหนึ่งเลย แต่ headroom ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ไม่ได้แคบมากนะครับในส่วนของ headroom แต่ legroom ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะแทงไปทางฝั่งของคนขับซะเยอะนะครับ แต่ก็นั่งเนี่ยถ้าระยะทางใกล้ๆเนี่ยยังโอเคอยู่นะครับ ยังสบายอยู่ แต่ถ้านั่งไกลๆผมว่าไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ แล้วก็นะครับมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านหลังหน่อย นะครับ ว่าเป็นยังไง มา หน้าตานะครับกับเจ้า Nissan March นะครับโฉมนี้หน้าตาอย่างนี้ก็เห็นกันค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ หน้าตาไฟท้ายมาอย่างนี้เลยมีนะครับที่ปัดฝนหลังมาให้นะครับไล่ฝ้าหลังอะไรต่างๆนะครับ ผมแล้วก็มาเปิดให้ดูกันเลยนะครับ ด้านหลังนี่มีอะไรอีก นี่นะครับสำหรับรถอีโคคาร์นะครับเป็นมือสองห้าประตูและที่มีอย่างนี้มาให้เนี่ยถือว่าอุปกรณ์ค่อนข้างครบนะครับ ปกติตรงนี้จะหายนะครับ ผมนี่มีมาให้ด้วย แล้วก็มาเปิดให้ดูกันหน่อยนะครับ ว่าข้างล่างนี้เป็นไงบ้าง นี่อุปกรณ์อยู่ครบเลยนะครับประแจแม่แรงล้ออะไหล่นะครับ ถ้าอะไรขาดหายจริงๆแล้วเราหามาใส่ใหม่ให้แน่นอนนะครับ ผม ตรงนี้ก็คืออยู่ครบเลยนะครับ ใครได้ของเดิมไปก็ดีเลยนะครับ แล้วก็การเก็บของได้เห็นได้เลยว่ามันค่อนข้างกว้างนะครับ ถ้ามันใส่ไม่พอต้องการความสูงเพิ่มอีกก็เอาตรงนี้ออกได้นะครับนี่ตรงนี้ครับมันจะแขวนไว้นี่ครับ เราก็สามารถเอาออกได้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ก็ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ถ้าไม่พอคันนี้ หนึ่งจุดสอง อี สามารถพับเบาะนะครับ เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับ แต่ตรงนี้นี่นะครับนี่พับแป๊บหนึ่งนี่ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ นี่ก็คือสามารถโดยสารคนแล้วก็ขนของไปด้วยได้นะครับ ถ้ามีกระติกน้ำก็จะสามารถวางเทิร์นตรงเบาะนะครับ หยิบให้เพื่อนกันไปได้นะครับ เวลาไปเที่ยวอะฮะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มาดูด้านข้างกันหน่อยนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นยังไงนะครับ นี่สภาพก็สวยไม่ต่างจากฝั่งโน้นเลยนะครับ สีมาค่อนข้างเนียนไม่มีร่องรอยลักยิ้มไม่มีร่องรอยบุบหรือว่ารอยขีดข่วนเลย มาเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คกันหน่อยนะครับนี่เวลาพับไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับก็สามารถวางของ turn turn เข้ามาได้นะครับแล้วก็มา ดูเป็นอาร์คนะครับ นี่ครับก็อยู่กันครบๆนะครับไม่หาย นี่นะครับมาสภาพสวยมากนะครับ โอเค แล้วก็ผมขอเก็บสักแป๊บหนึ่ง โอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของประตูบานสุดท้ายกันหน่อยเป็นยังไงนะครับก็นี่นะครับมา ดูคอนโซลฝั่งนี้เบาะฝั่งนี้กันได้เลยนะครับว่าสภาพเนี่ยค่อนข้างสวยเลยตากล้องกำลังแผนให้อยู่นะครับนี่ นะครับดูเบาะฝั่งนี้ได้เลยนะครับสภาพมาค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็อ่าเป็นอาร์คนะครับฝั่งนี้โอ้โหแน่นนะครับซีลยาง นี่นะครับ มาให้ค่อนข้างคือดีมากแล้วนะครับไม่มีชนเนี่ยแล้วก็สภาพอะไรต่างๆเข้าโอเคด้วยนะครับภายในการรับประกันก็มีให้นะครับคือได้ไปเนี่ยคุ้มราคาแน่นอนนะครับกับราคาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ซอกในเดิมๆนะครับผมไม่มีหายนะครับซอกในเดิมๆนะครับไม่มีขยับคือตรงนี้เนี่ยสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้เนี่ยก็คันนี้เป็น Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า นะครับมาในราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้ามาจากคลิปนี้แคปไปได้ส่วนของโปรฟรีทุกค่าใช้จ่ายด้วยก็ถ้าสนใจนะครับก็สามารถส่งรูปที่แคปให้แอดมินเราได้เลยเรามีแอดมินพร้อมตอบอยู่ตลอดเวลานะครับก็ถ้าสงสัยตรงไหนอยากถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้เราเอาคลิปมาอัปเดตโปรอัปเดตสภาพได้สต็อกกันอีกเช่นเคยสำหรับผมกับเจ้าคันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ